สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนา แนวทางของวันศุกร์ วันที่5เดือน12เดือนธันวาจ้ะ2568เนาะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังหวยลาวพัฒนาของวันศุกร์เดี๋ยวมาสรุปผลคนที่3กันก่อนจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะสูตรเดิมสูตรหลัก ชุดเด่นให้เด่น4กับ9วิ่งลูดจากกันเด่น5สำหรับผลจะ6ตัวคือ 91 37 98สำหรับลาวพัฒนาของเฮานี่แนวทางของไอ้จอยสรุปให้แบบนี้เนาะ ล่างชุด6ตัว91สำหรับ91นี่เข้าตรงๆจ้ะโตเน้นเลยอันนี้คือล่างชุด6ตัว เด่น9ของเฮามาจ้ะเด่น9หลุด9มาสำหรับ2ตัวล่างสุด4ตัวของเฮาเนาะ ที่รุ่นกันประจำ คือ37สำหรับ37นี่พลาดไปโอ้ของเฮามี47มา37เนาะ แต้มเดียวอยู่3ตัวบนจ้า798โอ้โห798เลย798 2ตัวบน98สำหรับบน98จับคู่พลาดไปจะมาเด่น9หลุด9จ้า ใส่วิ่งใส่หลุดของเฮาถ่ายยิบจับ9ไปวิ่งไปลูดนี่มาบนเนาะ98ตรงๆเด่น9หลุด9ของเฮานี่มาทางบนทางล่างจับได้ล่างชุด6ตัวสำหรับบน98จับคู่พลาดไปมาเด่น9หลุด9เนาะ ตามนี้เลยจ้ะสำหรับ3ตัวบนนี่ก็ ต่างไปแค่ตัวเดียว798ของเฮามี791เนาะ เกือบแตก3ตัวบนตรงๆเลยตัวนี้ ต่างไปแค่9อัน1กับ8จ้ะตัวเดียว มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ามื้อสุดท้ายสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ของเฮามื้อนี้จ้า สำหรับหวยลาวพัฒนานี่แอดจอยลงให้2สูตรเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาจะถือว่าโอ้ ปังเนาะ สำหรับเม็ดเดียวนี่ ปัง2งวดติดเลยแล้วตัวนี้ ถือว่าโอเคอยู่เนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาให้เด่น7วิ่งรูด7จากฟัน7เด่นวิ่งรูดโตเดียว มา2ตัวล่างสุด4ตัวจะเข้ามา37ของเฮามี73สำหรับมื้อนี้ก็ตามลุ้นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เลขเด่นให้เด่น3กับ0วิ่งรูดจะสำหรับชุดเด่น ไซวิ่งไซรูดถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็วิ่งรูดได้เนาะ สูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวจับให้เด่นละ4คู่เด่น3จับคู่3 4 3 5 3 6 3 9 3 5 3 6 3 9เนาะโอ้โหเลขเก่าว่าแม่เลขหยัง เบิร์เลขเด่น33สำหรับเด่น0รู0ของเฮาจ้า จับคู่02 03 04 05 00ชุดกันจากกันเด่น1มี12 13อยู่ชุดกันจะ13 31ตัวเดียวกันเนาะตามด้วย14นี่ขึ้น39เปลี่ยนเลขเก่าจะเลขแรก เดี๋ยวสิเบิ่งเลขเก่าบอก031 739จะ3ตัวบน3 4 7 1 4 0สำหรับตัวเน้นของเฮาจะเน้น3ตัวบน031 347ชุดกัน13เด่น0 0เน้น03 04 39 34เบอร์เลขเด่น3300เน้น33สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ขอให้มาปังๆเด้งๆโตเน้นโตเจาะเต็มๆบนล่างละกันเนาะลงให้2สูตรคือเก่าจ้ะสำหรับลาวพัฒนาจ้า สูตรเม็ดเดียวให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จากก่อนสินำไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและกะ มีรู้จักขอให้สุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จะแนวทางดีๆมีให้ กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า